บริษัทดีเน็ตเวิร์ดเชื่อมมนและวางใจบริษัทคินยากุประเทศไทยจำกัดโรงงานรับผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำเป็นผู้ดูแลและควบคุมการผลิต Kenya, คนยากุผ่านการรับรองมาตรฐานสากล GMP HACCP ISO 9001 ลและเป็นโรงงานเดียวในประเทศไทยใช้มาตรฐานการผลิตเดียวกับโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบันซึ่งกระบวนการการผลิตที่เราให้ความสําคัญเป็นอันดับหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าผู้บริโภคและสมาชิกของบริษัทดีเนสเวิร์กเวลวมั่นใจได้ว่าได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีมีคุณภาพปลอดภัยและเสริมสร้างสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างแท้จริง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกลิซินดีนะคะเป็นอาหารเสริมที่ครองใจผู้บริโภคมามากกว่า11ป e ีแล้วค่ะด้วยอาหารเสริมตัวนี้นะคะช่วยในการบำรุงร่างกายแบบองค์รวมค่ะมีสารสำคัญทั้งหมด9ชนิดด้วยกันโดยมีการผสมผสานกันนะคะระหว่างแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนตะวันออกนั่นเองสูตรตำรับนะคะเราได้มีการศึกษาวิจัยเป็นอย่างดีว่ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและดูแลร่างกายแบบองค์รวมได้จริงค่ะ สารสำคัญหมด9ชนิดด้วยกันนะคะตัวแรกเนี่ยประกอบด้วยสารสกัดมาตรฐานจากโสมซึ่งตัวเขาเองนะคะเป็นสารที่เป็น a d a ป t o เจนหรือว่าสารปรับสมดุลน,นั่นเองโดยตัวนี้นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นความดันและเป็นเบาหวานค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากเข็มลูนจือและสารสกัดจากถังเช่านะคะซึ่งสมุนไพรทั้ง3ชนิดนี้นะคะถือว่าเป็นสุดยอดยาอายุวัฒนะที่ช่วยทำให้ร่างกายของเรา แข็งแรงขึ้นและอายุยืนขึ้นนั่นเองนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีลอยเลอร์เจลลี่นะคะเป็นแหล่งโปรตีนและวิตามินจากธรรมชาติมีสารสกัดจากมเมล็ดอง,งุ่นสารสกัดจากกล่อสนและมี e อลซิสเชอินไฮโดรค l i n ไซึ่งเป็นสารต้านอนุมูสลสระปริมาณสูงมากนะคะที่ช่วยในการบำรุงเรื่องของร่างกายของเราให้ผิวพรรณดีขึ้นขาวขึ้นและดูมีสุขภาพดีค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเบต้าทูแคน นะคะที่เป็นตัวที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและสุดท้ายนั่นคือแคลเซียมแอสคอเบตซึ่งจะได้ทั้งวิตามินซีและได้ทั้งแคลเซียมในการบำรุงกระดูกนั่นเองดังนั้นโดยภาพรวมแล้วโบริกินดีนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลร่างกายแบบองร์รวมที่ช่วยบำรุงอวัยวะทั้ง5าของเราหรืออุจจารนั่นคือหัวใจตับไตม้ามปอดให้ทำงานเป็นปกติเมื่อร่างกายเราดูแลภาพรวมได้ดีขึ้นแล้ว จะทำให้ร่างกายของเราห่างไกลจากโรคต่างๆได้ค่ะ